สวัสดีค่ะพบกับช่อง Honey Honey หลังจากที่เราไม่ได้อัดคลิปมา นานแสนนาน นานมาก ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำ vlog แบบชิลๆเรียวๆที่พัทยานะคะ วันนี้เรามาเที่ยวพัทยาหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะมา ถ่าย vlog ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนาเกลือนะคะ ทุกคน มาซื้อของสด เยอะมาก คนเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดู
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ได้กุ้งแล้วนะคะทุกคน
เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ แต่ว่า ต้องรอเช็คอินตอน บ่ายสองก็เลยลงมาทะเลก่อน ชันมาก เขาบอกว่าเป็นเกาะส่วนตัวนะฮะ โอ้ my god เมื่อไหร่จะถึงเอ้ย เดินต่อไป พร้อมกับของกินในมือ เฮ้ย <laughs> หนทางอีกยาวไกลแม่ แต่มันร้อนอยู่นะ ร้อนมาก แต่ร้อนมาก ต้องรอตอนเย็นๆน่าจะสวย แต่ว่า ตอนนี้ขอตัวไป กินข้าวก่อนนะคะ
เอามาลูกเอาถุงนี้
เจอกันตอนเย็นๆนะคะทุกคน กำลังจะ ไป ห้องพักกันนะทุกคน ทางขึ้นคือ ทางขึ้นจากหาดคือ เหนื่อยมาก มันเป็นหาดส่วนตัวนะคะ ก็จะแบบ อยู่ห่างจากพวกจอมเทียนอะไรเงี้ย โอ้ย เหนื่อย ถึงแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอิน โรงแรมกันนะคะ ห้องเราอยู่หน้าลิฟต์พอดีนะคะ ลืมบัตร เราอยู่กันในห้องพักแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้คือเพิ่งขึ้นมาจาก จากหาด คือร้อนมาก ร้อนแบบให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราจะ ลงไปเล่นน้ำสระนะคะ แต่ว่าขอก็เช็ดหน้าใหม่ก่อนเพราะไม่ไหวร้อน คลิปนี้จะเป็นแบบว่าเรียวๆนะคะ จะอัดบ้างไม่อัดบ้างแบบว่า เรื่อยเปื่อยนะคะทุกคน อย่าคาดหวังอะไรกับคลิปนี้ เพราะคลิปนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปเล่นน้ำกัน
น้ำนะคะ ป้าตีโป่งค่ะ ป้าตีโป่งอันแน่อันแน่ <laughs> สวยมาก แพลนไปทางนู้นนะคะ เป็นชายหาดนะคะ
Morning ค่ะทุกคน ก็คือง่วงมาก เมื่อวานคือเพลียมาก แล้วก็ถ่ายน้อยมาก แทบจะ แทบจะไม่ได้ถ่ายเลย เพราะแบบแดดมันร้อนมาก เออ แล้วก็ ถึงห้องก็คือสลบแล้วก็หลับไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรูปที่มีพลุอะให้ดู สวยมาก เดี๋ยวขึ้นให้ดู
มาอีกแล้ว
คืออยู่ดีอะก็ ก็มีจุดพลุไม่รู้ว่ามีงานอะไรเหมือนกัน แต่ว่า เออเขามีจุดพลุอะแล้วก็สวยมาก แล้วก็ เดี๋ยวเช้านี้เราจะลงไปทะเลกันนะคะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมากินข้าวแล้วก็อาบน้ำว่ายน้ำไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้า อะไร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  อะไรอะไรอะไร เรามาที่หาดตอน เช้านะคะทุกคน
แต่บันไดนี้มันขึ้นเมื่อยจริงๆนะฝั่งโน้นเหมือนยังลงไม่เมื่อยที่เป็น
<coughs> อยู่ทะเลแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เวลา
จะเล่นน้ำแล
ห้กโมงเกือบเจ็ดโมง
ว
ใครดีดาสุด ตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะล้าน หรือเปล่าไม่แน่ใจ คนน้อยเวอร์นะคะ น้ำใสนะเดี๋ยวเราจะลองลงไปดู อันนี้น่าจะรูปู รูอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราก็มานั่ง รอแม่เล่นน้ำทะเลนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่แบบข้างบน แล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นโรงแรมนะคะทุกคน ก็ เสร็จแล้วน่าจะไป กินอาหารเช้า แล้วก็ไปเล่นน้ำสระ แล้วก็อาบน้ำกลับบ้าน เดี๋ยวไป เราดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สระว่ายน้ำนะคะ หลังจากที่ไปทะเลมาเมื่อกี้ แล้วเราก็มาเล่นสระน้ำก่อนที่จะไปกินข้าวเช้านะคะ อันนี้เป็นสระแรกสระใหญ่ค่ะ ขอเลยมันลึก เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนนะ เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ นี่ บัตร สภาพคือเพิ่งอาบน้ำมันก็ลงมาเลย เพราะว่าแม่หิว ไปตักอาหารมาแล้วนะคะ ดูอาหารที่ได้ เดี๋ยวค่อยไปตักใหม่ อาหารเยอะมากนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน หลังจากกินข้าวเสร็จก็ไม่ได้อัดต่อเลยนะคะทุกคนก็คือเก็บกระเป๋ากลับบ้านเลย ก็ ยังไงคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ vlog เที่ยวพัทยาหนึ่งคืนนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย